โรคหลอดเลือดหัวใจตีบและโรคหลอดเลือดสมอง เป็นโรคที่เป็นสาเหตุการตายอันดับต้นของคนทั่วโลกนะคะ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงมะเขือเทศที่มีสารไลโคปีน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสื่อมในร่างกายแล้วก็ชะลอความแก่ชรานะคะ นอกจากนี้ยังมีเบต้าแคโรทีนและสารที่มีประโยชน์อื่นๆอีกเยอะเลย พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาจัดหนักให้ผักนำค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการครัวหมอหน่อยนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอเมนูง่ายๆใน สาม ขั้นตอนนะคะ ขอแนะนำวิทยากรค่ะ น้องสายไหมค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเป็นเมนูที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากใช้เวลาในการปรุงอาหารเยอะค่ะใช่อันนี้ก็มีส่วนผสมหลักของเราวันนี้เป็นมะเขือเทศค่ะแล้วก็มีหัวหอมใหญ่ด้วยค่ะอันนี้หัวหอมใหญ่มีประโยชน์มากเลยใช่ไหมคะ
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ สำหรับคนที่เป็นหวัดนะคะ เหมาะมากเลยค่ะ
ค่ะ
มีวิตามินซีสูงมาก และคนที่ต้องการลดน้ำหนัก เพราะว่าจะมีแคลอรี่ต่ำนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะสามขั้นตอนเนี่ยเราก็มี
ค่ะ
ส่วนผสมที่ไม่เยอะมากเพราะฉะนั้นมันก็จะง่ายมากด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยไหมคะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะในส่วนแรกนะคะจะเป็นน้ำมันมะกอกค่ะโอเค
อืม
เมื่อเตาร้อนแล้วนะคะแล้วก็เทน้ำมันมะกอกลงไปเลยค่ะ
ค่ะ
โอเค
สาเหตุที่ใช้น้ำมันมะกอกเพราะอะไรคะ
เอ่ออันนี้ความชอบส่วนตัวด้วยค่ะแล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะเมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะเราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะอันนี้อาจจะหรี่ไฟให้เขานิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้ค่ะ
อ๋อกลิ่น ค่ะ ใช้ไฟอ่อนหรือไฟปานกลางคะ
ไฟปานกลางก็พอค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวใส่หัวหอมใหญ่ได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช้หัวหอมใหญ่ค่อนข้างเยอะนะคะ ในปริมาณนี้
เอ่อหนึ่งหัวค่ะถ้าใครอยากจะให้มีความหอมนิดนึงเราก็ใส่เยอะนิดนึงค่ะ
อืม ถ้าต้องการมีภูมิต้านทานเยอะๆใส่หัวหอมใหญ่เข้าไปเยอะๆหน่อยนะคะ
ค่ะได้ค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่มะเขือเทศลงมาได้เลยค่ะ
โอเค
มะเขือเทศนี้ตวงไว้แล้วนะคะเราก็ผัดมะเขือเทศค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีเมนูนำเสนอนะคะ ฉายขึ้นจอให้กับสมาชิกได้จดเอาไปทำตามนะคะ มะเขือเทศเนี้ยเท่าที่ศึกษามาพบว่าเป็นผลไม้ที่คนนิยมทานมากเป็นอันดับหนึ่งทั่วโลกนะคะ รองลงมาจากมะเขือเทศน้องสายไหมพอทราบไหมว่าเป็นอะไร
เอ่อเป็นแอปเปิลหรือเปล่าคะ
กล้วยแอปเปิล
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
และอันสุดท้ายก็คือส้มรองลงมานะคะ
อืมค่ะ สำหรับมะเขือเทศเนี่ยค่ะถ้าเป็นคนที่ชอบทานอย่างตัวสมัยเองอ่ะจะชอบทานน้ำมะเขือเทศค่ะ
ค่ะ อ๋อมิน่าล่ะผิวพรรณถึงเต่งตึงสวยงาม
โอ้ขอบคุณมากค่ะ ค่ะอันนี้ก็ถ้าเรามะเขือเทศเนี้ยค่ะมันจะเป็นมะเขือเทศ เชอรี่ค่ะก็เขาก็จะมีทั้งรสเปรี้ยวกับรสหวานค่ะในตัวเดียวกัน
อื ม ค่ะ ไม่ทราบว่ามีอะไรจะแนะนำว่าชนิดของมะเขือเทศเราควรจะใช้ชนิดไหนบ้างคะ
อ๋อ ค่ะจริงๆแล้วแล้วแต่สะดวกนะคะแต่ว่ามะเขือเทศเชอรี่เนี่ยเขาก็จะมีรสที่ชัดเจนกว่าค่ะแล้วก็
อื มอืม
ถ้าหากสะดวกใช้มะเขือเทศสีดาก็ได้ค่ะแต่มะเขือเทศสีดาเขาก็จะอมเปรี้ยวแล้วก็น้ำเยอะกว่านี้นิดนึงอันนี้เราก็คลุกให้จนเขาเอ่อนิ่ม
ค่ะ อื
ลงนะคะ
มค่ะ
อาจจะช้าถ้านี้เราก็เพิ่มไฟได้ค่ะ
และส่วนประกอบอื่นๆนี้เราจะใส่ตอนมะเขือเทศเริ่มสุกแล้วหรือยังไงคะ
อ่าส่วนประกอบอื่นๆนี่เดี๋ยวเราจะใส่เมื่อตอนเราอ่าปั่น
ปั่นอ๋อค่ะ
มะเขือเทศค่ะให้เป็นเนื้อซุปค่ะทานง่าย
นะคะอันนี้แค่ผัดลงไปเท่านั้นนะคะให้มีกลิ่นหอมเท่านั้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาปั่นส่วนผสม
ถูกต้องค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ในนี้ที่มีนะคะมีพริกไทยดำ
ค่ะ
นะคะมีเกลือ
เกลือค่ะ
แล้วก็
ใบโหระพาค่ะ
ใบโหระพาแล้วก็น้ำนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วในพริกไทยดำเนี่ยมันก็มีสารไพเพอรินที่ช่วยลด
น้ำ ค่ะ ค่ะ
ความอ้วนนะคะเพราะมันเพิ่ม
อืม
การเผาผลาญอาหารในร่างกายนะคะ
ค่ะ อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะเพราะว่าตัวมะเขือเทศ ราชินีหรือว่ามะเขือเทศเชอรี่เนี่ยเขาเนื้อค่อนข้างจะแข็งนิดนึงค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ เอ๊ะแล้วถ้าเราต้องการให้มีน้ำมากขึ้นเราก็ผสมน้ำลงไปตามใจชอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าน้ำเนี่ยเราสามารถเพิ่มตอนที่อ่าใส่ลงไปปั่นจะดีกว่า
อ๋อค่ะ
ใช่
อันนี้แค่ผัดอย่างเดียวนะคะ
ใช่ค่ะให้มะเขือเทศนิ่มแล้วก็สุกค่ะ
แล้วนอกจากการผัดนี้น้องสายไหมมีวิธีอื่นที่จะแนะนำไหมคะเพราะเท่าที่ทราบเนี่ยอาจจะมีบางคนเอามะเขือเทศไปอบ
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
ถ้าไปอบก็จะ ใช้เวลานิดนึงค่ะแต่ว่าก็ได้รสชาติที่คล้ายๆกันค่ะ
อืม หมายความว่าอบจะนานกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ตามสะดวกนะคะสำหรับท่านผู้ชมว่าสะดวกแบบไหนถ้าสะดวกในการอบก็อบนะคะแต่บางท่านชอบในการผัดมากกว่าก็เอามาผัด
ค่ะ ค่ะ ใช่อย่างที่บ้านสายไหมจะไม่มีเตาอบก็จะ
อื
ใช้เตาเป็นเตาแก๊สหรือว่าเตาไฟฟ้าเนี่ยค่ะเป็นหลัก
ม ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืม การผัดนี่ใช้เวลาสักประมาณกี่นาทีคะหรือว่าเราดูที่ว่าสุกแล้วหรือยัง
ใช่ เราอาจจะต้องรอให้เนื้อมะเขือเทศอะค่ะอ่าเละนิดนึงนะคะ
อื ม
แล้วก็ มีพอมีกลิ่นบ้างไหมคะ
มีกลิ่นโอ้มีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ
อืม บางทีการผัดนี่อาจจะทำให้กลิ่นมันหอมมากขึ้นนะคะและทำให้เราอยากจะรับประทานมากขึ้นก็ได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเทียบกับการเอาไปอบนะคะ
ส่วนต่อไปที่อยากจะเป็นเคล็ดลับนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ
โถปั่นของเราค่ะ
ค่ะ
คือถ้าเป็นโถปั่นที่เป็นชนิดแก้วนะคะ ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามะเขือเทศของเราเนี่ยสุกมากแล้วก็มีความร้อนระอุข้างในใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
อาจจะทำให้โถปั่นเนี่ยแตกร้าวได้เพราะฉะนั้น
อื ม
ทางที่ดีก็อาจจะพักเขาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็คอยสักพักหนึ่งแล้วก็เทลงไปแต่วันนี้เราใช้โถเป็นเป็นโถพลาสติกค่ะ
ค่ะ
ใช่
อืม งั้นอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมถ้าหากว่าหลังผัดแล้วเนี่ยแล้วมีความร้อนเราควรจะนำมะเขือเทศมาพักไว้ให้มันเย็นลงก่อนอย่าเพิ่งใส่ไปในโถโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นโถแก้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับการทำซุปมะเขือเทศซึ่งฟังดูเหมือนกับจะง่ายแต่จริงๆแล้วถ้าเราตามทำตามเคล็ดลับเนี่ยก็จะได้ออกมาอร่อยน่ารับประทาน
ค่ะ
แม้กระทั่งการหั่นมะเขือเทศก็เช่นกันนะคะ ดิฉันเองก็เพิ่งมาเรียนรู้ว่าควรจะใช้มีดปลายหยักในการหั่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะหั่นออกมาเนื้อมะเขือเทศสวยค่ะ
ใช่ค่ะ มันจะไม่ยุ่ยไม่เละและน่ารับประทานนะคะ แม้กระทั่ง วัตถุหรือที่เราใส่ในหม้อเนี่ย
ค่ะ
ควรจะเป็นยังไงคะน้องสายไหม
เอ่อหม้อเนี่ยแนะนำให้เป็นหม้อสแตนเลสนะคะ
อื
ถ้าเราใช้เป็นหม้ออ่าอลูมิเนียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ต้องรบกวนคุณหมอชี้แจงเรื่องสาร
<laughs> เท่าที่อ่านดูนะคะอลูมิเนียมเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยาทางเคมี
ค่ะ
กับ มะเขือเทศและทำให้สีคล้ำลงและอาจจะดูไม่น่ารับประทานเท่าที่ควรนะคะและบางทีอาจจะรสชาติด้วยนะคะว่าจะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีเราก็ควรใช้หม้อสเตนเลสนะคะ
เพราะว่าตัวมะเขือเทศนี่เป็นกรดด้วยเช่นกันใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
โอเค พอเขาเริ่มเละนิดนึงแล้วอะค่ะ ก็เราดูก็ได้ว่า นิ่มพอดีทั่วกันแล้วหรือยังค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็
ดูแล้วน่าจะนิ่มแล้วนะคะ
ค่ะได้ค่ะ เราก็เริ่มปิดเตาได้เลย
อืมปิดเตาเลยค่ะ
โอเค
หลังจากเราพักให้เย็นนะคะแล้วเราก็นำมาใส่ในโถปั่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะต้องดึงออกไหมเนี่ยไม่ต้องดึงนะ
ไม่ต้องดึงออกก็ได้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเอายกใส่
อันนี้เราสามารถเทลงไปเลยเนาะ เพราะว่า
ค่ะ ไม่ใช่โถแก้วค่ะ
วันนี้ใช่ค่ะ วันนี้เราเลือกมาเป็นโถพลาสติก
อืม
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะนี่แค่ผัดเท่านั้นนะคะยังไม่ทันปั่น
ค่ะ
นะคะถ้าเราปั่นเราผสมเครื่องปรุงอื่นๆอีกเช่นพริกไทยดำเกลือ ใบโหระพา เออใช่ไหมคะใบโหระพาแล้วก็อาจจะผสมน้ำเข้าไปอีกนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
ก็จะได้มะเขือเทศที่น่ารับประทานซุปมะเขือเทศที่น่าทานมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ หลังจากนั้นเราก็ ถ้าคนที่ชอบเนื้อมะเขือเทศเนื้อซุปมะเขือเทศที่
อืม
มีเป็นน้ำ
ค่ะ
ค่ะเป็นเหลวมากยิ่งขึ้นก็สามารถเพิ่มน้ำเข้าไปได้นะคะแต่ตอนนี้ขออนุญาตปั่นก่อนนิดนึง
ค่ะ อืมค่ะ
โอเคพอปั่นไปได้เล็กน้อยแล้วเนี่ยเราก็จะใส่พริกไทยค่ะอันนี้แล้วแต่ความหอมกับความเผ็ดนะคะแต่วันนี้ก็คือตวงมาให้แล้วเนาะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะโอ้ควันควันออก
<laughs> ค่ะ
แล้วก็เกลือค่ะเกลือแล้วก็เป็น เกลือสีขาวธรรมดานะคะใส่ลงไปเลยอันนี้จะชูรสให้ ซุปมะเขือเทศอะค่ะมีรสชาติมากยิ่งขึ้นวันนี้ใส่ไหมใส่สักสองช้อนชาแล้วกันค่ะ
ค่ะ โอเค
โอเค
เอามาเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ส่วนผสมสุดท้ายนะคะเป็นใบโหระพาค่ะอันนี้ก็คือ ส่งกลิ่นหอมให้กับซุปมะเขือเทศของเรานะคะหรือว่าเราจะเหลือไว้สักใบสองใบก็ได้ค่ะเพื่อจัดแต่งหน้าจานนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเอาไว้แต่งหน้าหน่อยนึงก็ดีนะคะ
ค่ะ โอเค
ค่ะ แล้วน้ำล่ะคะ
เหลือไว้ใบนึงค่ะอันนี้น้ำเราก็อยากจะให้ซุปเนี่ยมีเนื้อที่เหลวขึ้นนะคะ
อืม
ตักทานง่ายแล้วก็จะใส่ลงไป
ค่ะ ค่ะ
สัก นิดเดียวก็พอค่ะไม่ให้เขา
ค่ะ
จืดจนเกินไปโอเค
ใส่
ขออนุญาตนะคะ
นิดนึงค่ะ อืม โอ้ สีสวยมาก
ก็ เอ่ออันนี้แนะนำนิดนึงนะคะก็คือว่าถ้าเครื่องปั่นเนี่ยเป็นเครื่องปั่นรุ่นที่แรงต่ำเราก็อาจจะปั่นนานนิดนึงค่ะแล้วก็มีใบพายก็ช่วยพายให้เขาเนื้อละเอียดเร็วขึ้นนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมใช้ประโยชน์กับใบพายที่มีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อ่าอันนี้ขอเช็คเนื้อนิดนึง
อืม เนียนพอสมควรนะคะ
เอ่อ เนียนแล้วค่ะแต่ว่าใส่ไหมขอเพิ่มน้ำนิดนึงค่ะ
ค่ะ เติมน้ำนะคะอ๋อค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ อืม
หมดเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
โอเค พอแล้วนะคะ
ค่ะ ยกออกมา
ค่ะโอเคต่อไปค่ะ
นี่ค่ะคือซุปมะเขือเทศที่น้องสายไหมเพิ่งทำออกมา เดี๋ยวเราจะไปถึงเคล็ดลับในครัวที่จะพูดถึงการหั่นมะเขือเทศ การทำซุปมะเขือเทศออกมาให้มีสีสวยน่ารับประทานและมีรสชาติอร่อย
เคล็ดลับในครัว เคล็ดลับการปรุงอาหารที่มีมะเขือเทศ มีดที่มีคมหยักจะดีกว่ามีดที่คมเรียบสำหรับใช้ในการหั่นมะเขือเทศ ถ้าจะใช้มีดที่คมเรียบ ควรจะลับให้คม เพราะไม่เช่นนั้น เนื้อมะเขือเทศหลังการหั่นจะเละ อย่าใช้หม้อ กระทะ หรืออุปกรณ์ในครัวที่เป็นอลูมิเนียมในการปรุงมะเขือเทศ ความเป็นกรดในมะเขือเทศจะทำปฏิกิริยากับอลูมิเนียม ทำให้มะเขือเทศมีรสขม และมีสีซีดลง ส่วนอาหารที่ปรุงจะดูดอลูมิเนียมบางส่วนเข้าไป ความเป็นกรดจากมะเขือเทศจะทำให้อุปกรณ์ในครัวที่ทำจากอลูมิเนียมมีสีเปลี่ยนไป ถ้ามะเขือเทศมีความเป็นกรดมาก หรือเปรี้ยวมาก ให้เติมเกลือและน้ำตาลลงไปเล็กน้อย จะทำให้รสชาติดีขึ้น เมื่อทำซอสมะเขือเทศ ใส่เบกกิ้งโซดา เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนโต๊ะ เมื่อทำซอสมะเขือเทศ ใส่เบกกิ้งโซดา หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ต่อซอส หนึ่งแกลลอน จะช่วยลดความเป็นกรด ความเป็นกรดของมะเขือเทศ จะค่อยๆทำให้กระบวนการทำอาหาร ความเป็นกรดของมะเขือเทศ จะค่อยๆทำให้กระบวนการทำอาหารสุกช้าลง ยกตัวอย่าง ถั่วที่ต้มกับมะเขือเทศ จะใช้เวลาสุกนานกว่าเดิม ยี่สิบ นาที
ค่ะ เมื่อเราปั่นเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็สามารถเทลงไปในชามได้เลยค่ะ
โอ้พร้อมที่จะรับประทาน่เลย
ใช ค่ะ
น่าทานมากเลยค่ะ ทั้งกลิ่นทั้งสี
ค่ะ เออ
อืม
<laughs> ค่ะ อาจจะเหลือไว้นิดนึงก็ได้ค่ะ ไว้สำหรับมื้อต่อไป
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ใบโหระพานะคะ เราก็สามารถนำมาแต่งหน้าจานได้ค่ะ ก็คือให้มันได้กลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็เสร็จรายการสำหรับซุปมะเขือเทศใน
ค่ะ
สาม ขั้นตอนที่ง่ายๆนะคะ สามารถติดตามรับชมรายการของเราครัวหมอหน่อยได้อีก ที่ Facebook Hope ที วี Southeast Asia และ Mission Hospital ค่ะ
ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่จะทำเมนตามเมนูนี้นะคะ ก็สามารถถ่ายรูปแล้วก็ติดแฮชแท็กได้ค่ะ เป็นแฮชแท็กที่ชื่อว่า
อืม
hopetvfood นะคะ ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ